สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คน พี่น้องครับเป็นจังไดเนาะขอเสียงเนี่ยเป็นอย่างพี่น้องครับผม นะครับ เป็นจังไดแนวทางของลาวพัฒนาได้ออกไปเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย นะครับเลขล่างออกเก้าสี่พี่น้อง เลขบนออกสี่ ห้าหกพี่น้องเป็นจังได นะครับสุดยอดพี่น้องพ่อใจดีสิมาเลี้ยงลำดับให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์มีไผเข่าไผหลุดพี่น้องนะครับสำหรับแนวทางเนาะ พี่น้องครับแนวทางออกนะพี่น้องเนาะสักครู่เนาะ แนวทางออก ห้าเออสี่ ห้า หก นะครับ ล่าง บน ห้าหก ล่างเก้าสี่ นะครับ นะครับพี่น้อง พี่น้องครับมาเบิ่งพี่น้อง ประทานโทษ เป็นอย่างไรพี่น้องสุดยอดบ่นะครับ วันที่สิบสามตุลาลาวพัฒนาพ่อใจดีวิ่งบนล่างสี่กับห้ามาทั้งบนทั้งล่างพี่น้อง สุดยอดเลย นะครับจับคู่สี่ศูนย์ สี่สอง สี่ห้า สี่เก้า เข้าที่สี่เก้าได้อพี่น้องเด้อ เข้าที่สี่เก้านะครับเข้าที่สี่เก้าเด้อ นะครับเข้าที่สี่เก้า นะครับตั้งตัววิ่งตัวหลุดโอ้ยสามเด้งเลยพี่น้อง อันนี้สามเด้งเลยเด้อพี่น้อง สามเด้งนะครับ สุดยอดพี่น้องนะครับ มาเบิ่งตัวฟันพี่น้อง ตัวฟันนะครับถึงสามตัวไม่แตก นะครับ แต่ ก็เข้าสี่เก้าเก้าสี่พี่น้องตัวเดียวเม็ดเดียวเด้ นะครับพี่น้องนี่เด้อ นะครับ เป็นยังไงพี่น้องนะครับนี่แหละแนวทางเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์พี่น้อง เนาะคงสิเห็นกันความชัดเจน นะครับ ความมั่นคงความแน่นอน เลขแปดคู่คัดสรรให้พี่ให้น้องเหลือคู่เดียวพี่น้อง เหลือคู่เดียวนะครับ คือสี่เก้าฟันไปให้สี่เก้าพี่น้อง นะครับฟันให้สี่เก้าเด้อ นี่คือแนวทางอันสุดยอดพี่น้อง นะครับของพ่อใจดี มาตามต่ออีกหลายๆอาจารย์พี่น้องนะครับ มาเบิ่งกันพี่น้อง มาตามอาจารย์ อีกหนึ่งท่าน นะครับ เจ็ดสำนักจัดให้เลยพี่น้องนะครับบอกว่าเปิดกระเป๋ารอรับเลยพี่น้อง นะครับพ่อใจดีบอกว่าเปิดกระเป๋ารอรับได้เลยนะครับ มาเบิ่งของอกันชัยพี่น้องนะครับ อาจารย์พรชัยพี่น้อง อาจารย์พรชัยงวดที่เท่าไหร่งวดที่เจ็ดแล้วพี่น้อง นะครับนี่คืออาจารย์พรชัยได้อพี่น้องเด้อ นี่คืออาจารย์พรชัยพี่น้อง เป็นยังไงของอาจารย์พรชัย นะครับสุดยอดบ่ อาจารย์พรชัยกับวิ่งเก้ากับสี่มาที่เก้าสี่พี่น้อง กอดข้อกันมาลองซองเลยพี่น้อง สี่เก้าเก้าสี่พี่น้องอู้สุดยอดพี่น้องนี่คือความแม่นยำพี่น้อง ต่อมาพี่น้อง ต่อมา มาดูของ อาจารย์แก้ว พี่น้อง มาดูของอาจารย์แก้วนะครับ อาจารย์แก้วนี่ก็ห้าหกตรงๆพี่น้อง อาจารย์แก้วก็ห้าหกตรงๆเด้อ พี่น้องห้าหกตรงๆวิ่งห้ากับหกพี่น้องมาที่ห้าหก สุดยอดพี่น้อง นะครับไม่ธรรมดาพี่น้องสำหรับแนวทางของพ่อใจดีต่อมา ต่อมาของอดวงดีพี่น้อง นะครับอดวงดีนะครับ อดวงดีเข้าหรือหลุดพี่น้อง อาจารย์ดวงดีพี่น้อง อาจารย์ดวงดี วิ่งหกกับเก้าพี่น้อง วิ่งหกกับเก้าเข่าที่เก้าสี่พี่น้อง ไม่ต้องกลับพี่น้องเข้ามาที่เก้าสี่ เป็นยังไงพี่น้อง นะครับบอธรรมดาเด้อพี่น้องเลย นะครับ บอกว่าสุดยอดพี่น้องนะครับบอกว่าสุดยอดนะครับ บอธรรมดาพี่น้องนี่แหละครับความแม่นยำมั่นคงถ้าผู้ใดติดตามทั้งช่องพ่อใจดี ไม่เสียใจแตกทั้งบนแตกทั้งล่างพี่น้อง นะครับ แตกทั้งบนแตกทั้งล่างนะครับนี่คือแนวทางของพ่อใจดีเด้อ พี่น้องต่อมาพี่น้องอ่ะไปกันไวๆเลยพี่น้องนะครับ เอฟ ซี กำลังโทรหา นะครับ ของเจ๊อ้อยพี่น้อง เจ๊อ้อยหากับเก่ากอดข้อกันมาพี่น้อง นะครับ จับคู่บ่แตกแต่ว่าแนวทางของเราเลข ลูดพี่น้อง บอกได้เลย เลขลูดพี่น้อง นะครับ เจ๊อ้อยก็ลูด บ่ธรรมดาพี่น้องนะครับเนาะ นี่คือแนวทางอันสวยสดงดงามพี่น้องต่อมาพี่น้อง ไปกันเร็วๆเลยพี่น้อง เอฟ ซี รอนะครับ ต่อมาของอาจารย์กรพี่น้อง อาจารย์กรจับคู่ไม่แตกเด้อพี่น้องแต่ว่า วิ่งเข้าที่ซีพี่น้องนะครับ บ่เป็นหยังพี่น้องแก้ไขให้ได้ไหมเบิด นะครับแก้ไขให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้แน่นอนนะครับผมต่อมาพี่น้อง ต่อมา ของเจกันชัย นะครับ เจกันกับเขามาที่สี่พี่น้อง นะครับจับคู่ไม่แตกแต่วิ่งมาพี่น้อง นี่คือแนวทางอัน แม่นยำมั่นคงพี่น้อง แนวแน่เชื่อถือได้ไว้ใจได้ นะครับพี่น้องครับสำหรับผู้ที่สีให้ค่าน้ำชากาแฟพ่อใจดีเนาะ นี่หมายเลขบัญชีธนาคารพี่น้องค่าน้ำชากาแฟค่าสมุดปากกาค่าเน็ตพี่น้องหนึ่งห้าสี่สามเจ็ดหกศูนย์เก้าเจ็ดสี่กสิกรไทยเด้ออนุวัฒน์การจนะพี่น้องนะครับเป็นยังไงพี่น้อง ดีใจพี่น้องมาทั้งหาหกมาทั้งเก้าสี่พี่น้อง ดีใจหลายนะครับจังใดก็ฝากพี่ฝากน้องอย่าลืมติดตามหวยไทย มีดีแน่นอนพี่น้องเม็ดเดียว รัฐบาลไทยล่อให้ได้ได้พี่น้องถ้าติดตามถ้ากดไลค์กดแชร์กันหลายๆสำหรับรัฐบาลไทยนะครับเอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็มีความสุขแล้วเฮ็ดให้พี่ให้น้องมีความสุขให้ยิ้มได้พ่อใจดีก็ได้บอกไว้แล้วเปิดประตูหน้าบ้านเปิดหน้าต่างเปิดประตูรถขนเงินเข้า บ้านเขาเงินเข้ารถเขาล่าเฮาพี่น้องเอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้พี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ